บรรยากาศค่ะ อยู่ไฮ่อยู่นา อยู่สวน อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะค่ะ นาเอื้อยเพิ่นค่ะพี่น้อง เบิ่งบักม่วงแหน่ค่ะ สะออนหลายค่ะ แก่จัดเหรอคะนี่ งามค่ะ คุณนะคะ แต่ต้นมะม่วงค่ะพี่น้อง ประเทศและหน้าส่วนผสมนะคะเนาะ สะออนตัวนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย คุณนะ ดกคักอีหลีหรอเด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นมะม่วงตอนเนาะค่ะเนาะ เป็นตอนมา หน่วยย่ำยางเต็มพื้น <laughs> เอ้ย สะออนค่ะ โอ้ย ลมแฮงเลยค่ะ ทุ่งนา ข้างล่างก็ปลูกบักถั่ว ปลูกผักค่ะ ค่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนนำป้าดา นั่นน่ะ <laughs> แต่หน่วยงามๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นแก้วขมิ้นนะคะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนมันบักม่วงหลาย อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง ไอ้สัตว์ปลาเลี้ยงเพิ่นเนาะค่ะ โอ้ พูนค่ะ สุดพูนนะ กับน้ำเนาะค่ะ โอ้ย งามคักเลย บัวบัวเลยพี่น้อง
เอามันนี่แดงเนี่ยหยังน่ะ
นั่งเล่น
ปลากิริวแม่คุณเนี่ย
หวาย หวาย
ผมหอดใส่ไปหอดหัน
อู้ ครับพี่น้อง ต้มปลาค่อใหญ่เต็มหม้อเลยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไข่ๆ เต็มท้องเลย มาเด้อ มาซดนำกันเลยค่ะ มีแต่แซ่บแซ่บแซ่บจ้า อู้ มากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง สุผู้สุคนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำป้าดาเด้อจ้า หัวปลาโตบักใหญ่เลยค่ะ
มานี่บ้าน
คลิปนี้ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ ต้มสองหม้อบักใหญ่เลย นี่แหละค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์จ้า สวัสดีจ้า